สั้นๆก่อนเผื่อจะถามต่อนะครับ
ค่ะ
หนึ่งเราจะมีโครงการที่ว่าสลาก80เราจะคัดกรองคนขายที่เขาจะขายทุกใบในราคา
อืม ค่ะ
80เราให้เขาไปขาย 2,500 ใบ ต่อ1แผง เขาจะมี1,000 จุดทั่วประเทศ อันนี้เราคัดกรองอยู่แล้วก็ดำเนินการคัดกรองไปแล้วเสร็จเนี่ยประมาณ 2,000 โทษทีฮะ228 แผง
อ๋อได้เป็นแผงแล้วค่ะ
และจะเริ่มต้น ใช่ครับจะเริ่มต้นนะครับ2 พฤษภาคมถ้ามีแผงอื่นๆนะครับจุดขายอื่นๆที่เพิ่มเติมจาก228มันก็จะมีมากขึ้นนะครับเราตั้งใจจะทำให้ครบ 1,000 ทั่วประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่เกิน1 กรกฎาคมในงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมอันนี้คือจุดแรกนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จุดที่2เนี่ยที่เราทำก็เป็นข่าวอยู่ตอนนี้เราได้แพลตฟอร์มมาจากธนาคารกรุงไทยละผ่านซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
ค่ะ
จะเป็นการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ก็เหมือนกับ .com แหละครับ
อืม
เพียงแต่ว่า มันเป็นการขายทุกใบในราคา80 บาท นะครับเช่นสมมติว่าผู้ขายเนี่ยอยากจะซื้อเลข1
ค่ะ
2 3 4 5 6ในแพลตฟอร์มก็จะเปิดมา1 2 3 4 5 6เนี่ยจะมีเลขอะไรเลขอะไรบ้างเล่มไหนชุดไหนถ้ามันมีทั้งหมด20เลข
ค่ะ
คนซื้อโอ้โหมีตั้ง20เลขอยากซื้อสลากทั้ง20ใบนี่แหละ
อืม
ซื้อชุด20ใบมันก็จะขาย80 บาทนะ
อืมเพราะขายผ่านแอปมันไปบวกกว่านั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ทุกใบนะครับ ใช่ครับเพราะนั้นมันจะขายตามราคา
ค่ะ
ตรงเนี้ยเราได้แพลตฟอร์มเรียบร้อยเราก็จะไปปรึกษาหน่วยเหนือที่กำกับดูแลสำนักงานสลากว่า เราทำได้ไหม
ค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าเราทำได้เพราะเราเชื่อว่าเราทำได้ครับเขาบอกเราทำได้เราก็จะทำเลยซึ่งเร็วสุดก็คืองวด2 พฤษภาคม และก็ไม่ควรเกิน1 กรกฎาคมเหมือนเดิมถ้า
ค่ะ
อนุญาตให้เราทำอันที่3นี่ก็คือคัดกรองคนขายจริง ตอนแรกเนี่ยเราเชื่อว่าคนขายสลากน่าจะมีไม่เกิน
ค่ะ
500,000 คนนะครับ 400,000 500,000 คนเพราะมันมีโควิดคนก็เลยอยากขายสลากปรากฏคนลงทะเบียนล้านคน
อืม โอ้โฮ
ครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเราจ่ายสลากให้กับคนได้แค่ประมาณ 200,000 คนเองอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมีกระบวนการคัดกรองครับ
แล้วมันเยอะจังเนาะ อืมค่ะอาจารย์
ซึ่งกระบวนการคัดกรองนี่ก็คือต้องคัดกรองว่า1คุณขายจริงไหมนะครับมันจะมี2ระบบนะคนลงทะเบียนก่อนปี58เพราะตอนนั้นเนี่ยเราเปิดระบบซื้อจองแล้วคนลงทะเบียนเอาเงินไปฝากธนาคารกรุงไทยกดตามตู้ ATM ที่เป็นข่าวคึกโครมตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
คนกลุ่มนี้เราจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกับตำรวจเนี่ยทุกพื้นที่เนี่ยไปตรวจดูว่าที่คุณกรอกใบสมัครว่าคุณขายตรงนี้คุณขายจริงไหม
ค่ะ
และคนกลุ่มนี้เขาจะต้องยืนยันตามสิทธิ์ที่เป็นที่มาของเมื่อกี้ที่พูดว่าเขาหูตาฝ้าฟางเขากดไม่ค่อยถูกเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
เพราะเราจะให้เขายืนยันว่าเขาเป็นคนขายให้กับรายย่อยจริงเขาจะต้องสแกน QR code ให้ลูกค้าเนี่ยสแกนว่าซื้อจากร้านค้าตรงนี้หรือถ้าลูกค้าเขาเนี่ยซื้อในราคา80
ค่ะ
บาทจากตัวเขาเนี่ยก็ซื้อผ่านแอปเป๋าตังเราจะมีเงื่อนไขในการคัดกรอง
ค่ะ
ก็เป็นที่มาของการที่ คนขายบางคนบอกโอ้โหมันลำบากยุ่งยากไม่สะดวกนะแล้วทำให้เกิดที่มาของการประท้วงนี่แหละขอให้เราขยายเวลา
อืมอืม ค่ะ
นะครับโอเคอันนี้พักไว้กองหนึ่งถ้าคนกลุ่มนี้เป็นคนขายเองจริงพิสูจน์ทราบได้แล้วเนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่ในถังของระบบซื้อจองธนาคาร
ค่ะ
200,000 คนโดยอัตโนมัติเขาจะมีอยู่ประมาณ 130,000นะครับ
ค่ะ
ถ้าคัดกรองได้เท่าไหร่ก็ไปอยู่ในนั้นแหละ อีกที่เหลือจาก 200,000เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่อยากขายใหม่หรือคนที่ขายอยู่แล้วแต่ไม่มีอยู่ในระบบเดิม
อืม ค่ะ
เราก็จะไปดูว่าอ๋อคุณผ่านกฎเกณฑ์นะคุณน่าจะเป็นคนขายได้นะเราก็จะสุ่มจับสลาก ถ้าเราคัดกรองเสร็จจะมีคนขายนะครับหน้าใหม่ที่สัญญาขาย80 บาทเองจริงครับเพราะนั้นก็ถ้าสมมติว่า 200,000 รายได้ปั๊บเนี่ยเราคัดกรองได้ก็เร็วสุด2 พฤษภาช้าสุดได้เป็น1 กรกฎาคมครับเราก็จะได้แต่คนที่เขาพูดกับเราว่าเขาจะขายจริง
ค่ะ
แก้ไขแบบนี้ปั๊บเนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลจะขายได้ตามราคานะแต่เราก็หวังว่าจะขายได้80
อืม
บาทกันกว้างขวางขึ้นแต่ว่ามันคงปัญหาไม่เบ็ดเสร็จแล้วครับเพราะว่า ก็จะมีบางคนที่เขายังไปขายช่วงมันคงยังแก้ไม่ขาดเพราะฉะนั้นเราก็วางแผนไว้ว่า ถ้าโควิดเป็นโรคประจำถิ่นนะครึ่งปีหลังเราจะไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนเราจะเริ่มทำระบบออนไลน์เต็มรูปแบบขึ้น เช่น
อืม
เราอาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่สมมติผมซื้อเลข1 2 3 4 5 6เนี่ย ผมก็ซื้อระบบออนไลน์เลยฮะผมซื้อกี่ใบก็ได้ละและต่อมาก็คือคนขายก็ไม่ต้องวางเงินนะเพราะตอนนี้คนขายที่เวลาเขาจะขายเนี่ยเขาต้องวางเงินไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
35,000และถ้าเขากดนะครับได้สลากเขาเงินเนี่ยจะถูกโอนมาที่สลาก นะครับ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้สลากเงินจะกลับไปที่เขาเพราะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไปกู้หนี้ยืมสิน ที่จะต้องมาวางไว้ก่อน
ค่ะ
35,000นะครับแต่ถ้าเขาอยู่ในระบบของออนไลน์เนี่ยเขาไม่ต้องเอาเงินมาวาง 35,000เขาขายได้เข้าเปอร์เซ็นต์ไปเลย
อื
เขาจะได้ประโยชน์เร็วครับและคนขายที่ไม่คุ้นกับออนไลน์ก็ไม่ต้องห่วงครับจริงๆแล้วเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าช่วงนี้เราทำอะไรไม่ได้เพราะมันติดโควิดนะครับ
ม ค่ะ
ถ้าสมมติโควิดเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยเราก็วางแผนว่าในกฎหมายสลากปี63เนี่ยเราจะรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนถ้าเราต้องการออกผลิตภัณฑ์รูปแบบอื่นที่ไม่ใช่สลากใบ
ค่ะ
กฎหมายบอกว่าเราต้องรับฟังความคิดเห็นถ้าฟังเสร็จให้เสนอรัฐมนตรีคลังเพื่อไปขออนุมัติจากครม.
อืม
เราเองเนี่ยมีมุมมองว่าและทุกคนมองเหมือนกันหมดนะครับตอนนี้ทุกเวทีพูดเหมือนกันหมดว่าถ้าจะให้สลาก80 บาทจริงๆตามราคาเนี่ยมันต้องทำออนไลน์
ค่ะเท่านั้นเลยใช่ไหมอาจารย์ออนไลน์เท่านั้นเลย
เพราะออนไลน์ only ครับ only ครับเพราะถ้ามีคนเข้ามาผูกปั๊บเนี่ยคือมันพิสูจน์แล้วนะครับว่าคนที่เขาพูดอะไรก็ตามเนี่ยเขาขายช่วงทันที
only เลยนะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจึงเป็นการแก้ไขระบบตรงนี้ว่ายังไงก็ต้องเอาออนไลน์มาเป็นทางเลือก
อืม
ถ้าสลากใบเนี่ยเขาขายเองเนี่ยนะครับ80 บาทคนก็ซื้อที่สลากใบอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะเราจะออกสลากที่เป็นออนไลน์เนี่ยเงื่อนไขในเงินรางวัลเนี่ยจะต่ำกว่าสลากใบ
อื
เราไม่ได้จูงใจให้คนมาที่สลากใบหรอกไอ้ที่สลากออนไลน์หรอกเราต้องการให้สลากขายได้
ม ค่ะ
แต่เราให้ทางเลือกกับประชาชนคือถ้าคนต้องการซื้อ80 บาทเนี่ยคุณมาที่สลากออนไลน์เพราะคอมพิวเตอร์ จะขายตามราคากฎหมาย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าคนบอกมาอ๋อถ้าอยากซื้อราคาตามกฎหมายมาซื้อที่ออนไลน์ถ้าคนขายสลากใบเนี่ยขายเกินราคาเขาไม่ซื้อคนสลากใบก็จะลดราคาลงมาเองครับ
อื
มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนนะครับอันนี้คือที่มานะแล้วก็ในเรื่องของการรับสมัครเนี่ยเดี๋ยวคงจะบอกรายละเอียดเพราะว่าเรายังไม่รับฟังความคิดเห็นนะครับถ้าเริ่มต้นคือว่าเดี๋ยวจะกลายว่าเราจูงใจไปก่อนนะจะเปิดรับยังไงคัดกรองยังไงเงื่อนไขไงเดี๋ยวรอครึ่งปีหลัง
ม ค่ะ ค่ะ